สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ 3 กันขออภัยที่ 3 สิงหาคม พศ 2565 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ GU สำหรับกราฟ GU ค่ะ อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนั้นเขามาเจอ area แนวรับนะคะ วันนี้เช้านี้นะคะ ดีดราคาขึ้นไปที่ area แนวต้านนะคะ ตรงแผนเวอร์วังเลยสำหรับใครที่เทรดคู่นะคะ GJ นะคะ GJ นะคะ ก็ฟ้าเวอร์วังนะคะ สวยงามมากนะสำหรับกราฟ GJ ค่ะ วันนี้นะคะ เนื่องจากกราฟไปเจอ area แนวต้านนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โซนต้านนี่คือแผนเมื่อวานนะ ขอขยับปรับใหม่นิดนึงนะคะ เพราะว่ากราฟนั้นนะคะ มีแรง buy นะ ดังนั้นเวลาเราจะ sell ต้องไป sell ต้านนะคะโค้ชแพมขอให้สองต้านตรงนี้แล้วกันนะคะ ขอให้สองต้านบน เนื่องจากเขายังเป็นเทรนลงอยู่นะ แล้วก็ไปเจอรับ day มานะคะ ก็ดีดขึ้นมาตามแผนตรงนี้ก็คือในส่วนของฝั่ง buy ใช่ไหมคะ คราวนี้เวลาเราจะ buy เนี่ยต้องมา buy ที่รับค่ะเนี่ยนะคะ ต้องมา buy ที่แนวรับแบบนี้นะ เพราะตรงนั้นมันโซนต้านยังมีคน sell มานะนะคะสำหรับโค้ชแพมเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดจบในวันแล้วก็พักผ่อนนะคะ เช้ามาหาจุดเข้าทำกำไรใหม่ บางครั้งก็ได้ปลายไส้ ก็ไม่ได้ถือนะคะ แต่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสไม่เสียใจ รู้สึกว่าตัวเองได้กำไรทุกวันก็พอนะคะเพราะว่าการเป็นเทรดเดอร์ค่ะ มันก็เป็นแบบนี้ค่ะนะคะ บางครั้งกราฟก็ sideway อยู่ตรงนั้นแล้วไม่ไปไหน บางครั้งก็ดิ่งนะคะ สุดเหาะสุดนะคะ แล้วก็นะคะวิ่งไปสุดอะไรแบบนี้นะคะซึ่งโค้ชแพมชอบเป็นเทรดเดอร์ที่ได้ดูกราฟ แล้วก็ตัดสินใจในการถือตัดสินใจในการเข้านะคะไม่ได้ปล่อยให้หลับไปแล้วก็ปล่อยให้ไหลไปหรือว่าคือโค้ชแพมมีความสบายใจและหลับทุกวันได้กำไรเลิกได้กำไรเลิกวันนี้ว่าใหม่นะคะ ไปไหนหา buy หา sell ใหม่ได้เสมอนะเพราะโค้ชแพมจะรู้จุดเข้า buy และรู้จุดเข้า sell อ่านกราฟก่อน แล้วก็เข้า buy และเข้า sell นะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดของคู่ GJ ในเช้าวันพุธที่ 3 สิงหาคม พศ 2565 ขอให้ท่านปลอดฟ้าสดใสมีกำไรทุกวัน ขอให้ท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์ ขอให้ท่านมั่งคั่งร่ำรวยกันทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ